สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะคะ ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งการเดินตามเส้นทางของเราก็ต้องเจอกับการวิพากษ์วิจารณ์หรือความไม่เข้าใจจากผู้อื่น แต่แทนที่จะหลบหลีกหรือรู้สึกเจ็บปวดจากคำวิจารณ์เหล่านั้น เราควรที่จะขอบคุณและใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เติบโตไปในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ในคลิปนี้จะสำรวจว่าทำไมการถูกเกลียดหรือถูกวิจารณ์อาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง และเคล็ดลับการเติบโตที่แท้จริงที่มาจากการเผชิญหน้ากับความท้าทายและการยอมรับความแตกต่างของตัวเราเองและผู้อื่น แม้ว่าเส้นทางจะมีอุปสรรคและความยากลำบาก การยืนหยัดในตัวเองและทำตามสิ่งที่เราเชื่อมั่น จะทำให้เติบโตขึ้นโดยไม่ต้องหวั่นไหวกับความคิดเห็นจากภายนอก ฉะนั้นมาเรียนรู้วิธีการใช้ความท้าทายและคำวิจารณ์เป็นเครื่องมือในการเติบโตไปพร้อมกัน หนึ่ง การไม่ให้ความสนใจกับความคิดเห็นจากภายนอก การที่เรามั่นใจในตัวเองและในสิ่งที่เราทำ แม้ว่าคนรอบข้างอาจไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วย เป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ความเชื่อมั่นในตัวเองจะช่วยให้มีความมุ่งมั่น การทำสิ่งที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และเจตนาของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับการเชื่อมั่นในกระบวนการที่เราเลือกเดิน การทำในสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่าสำหรับตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับความไม่เข้าใจหรือการวิจารณ์จากคนรอบข้าง เมื่อเรายึดมั่นในกระบวนการของตัวเอง และดำเนินการต่อไปด้วยความตั้งใจ แม้ผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏในทันที พลังของจิตและความเชื่อมั่นในตัวเอง จะช่วยดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต การฟังเสียงภายในและไม่ให้ความคิดเห็นจากภายนอกทำให้สับสน จะช่วยให้เราสร้างความจริงของตัวเองได้ในที่สุด ดังนั้นต้องรู้จักที่จะเลือกฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์ และปล่อยให้ความคิดเห็นที่ไม่สร้างสรรค์หลุดออกไป เพื่อไม่ให้มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและการกระทำของตัวคุณเอง สอง การรู้จักยอมรับความแตกต่าง การยอมรับความแตกต่างเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและพัฒนาตัวเอง เพราะมันช่วยให้ได้ค้นพบเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใคร เมื่อเราเลือกเดินตามเส้นทางของตัวเอง แม้จะถูกเผชิญกับคำวิจารณ์หรือการเกลียดชังจากคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณว่าเราผิด แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรากำลังก้าวไปในทิศทางที่แตกต่างและน่าสนใจ ซึ่งอาจไม่ได้รับการยอมรับในตอนแรก แต่ในอนาคตจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง การที่ยอมรับคำวิจารณ์และการเผชิญหน้ากับการเกลียดชัง เป็นโอกาสที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพัฒนาความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ และไม่ให้ความคิดเห็นจากคนอื่นมาควบคุมเส้นทางการเดิน เราจะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ความแตกต่างไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นและไม่ซ้ำใครเขา การยอมรับความแตกต่างนี้ จะช่วยให้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย และการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง แม้เส้นทางของเราอาจจะไม่เป็นไปตามแบบแผนที่คนส่วนใหญ่คาดหวัง แต่มันคือการสร้างเอกลักษณ์ที่นำไปสู่ความสำเร็จในรูปแบบที่เป็นของตัวเราเองค่ะ สาม การสร้างความเป็นจริงของตัวเอง การเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในด้วยพลังของจิตใต้สำนึก เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่ต้องการ จิตใต้สำนึกของเราจะสะท้อนความคิดและความเชื่อที่เรามีออกมาในชีวิตจริง หากเรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อว่าเราสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการได้ เราก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แม้ต้องเผชิญกับคำวิจารณ์หรือการต่อต้านจากคนรอบข้าง การรักษาความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ให้ความคิดเห็นจากภายนอกมาขัดขวางเส้นทางของตัวเอง เมื่อมีความเชื่อที่มั่นคงและมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง เราจะสามารถสร้างความเป็นจริงที่ต้องการได้ การเปลี่ยนแปลงภายในจะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จและการเติบโตในชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับการต่อต้าน และไม่ให้มันหยุดยั้งการเดินทางของเรา การรักษาความเชื่อมั่นในตัวเอง จะทำให้เรามีพลังภายในในการสร้างสิ่งที่ดีและหลีกเลี่ยงอุปสรรคต่างๆที่ขวางทางเดินของเรา เมื่อเชื่อมั่นในตัวเองและไม่ยอมแพ้ เราจะกลายเป็นผู้สร้างชีวิตในแบบที่เราเลือก และดึงดูดสิ่งที่ดีๆได้ตามที่เราต้องการเสมอ สี่ การตั้งเจตนาและการทำงานกับพลังของจิตใต้สำนึก การตั้งเจตนาและการทำงานกับพลังของจิต เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เริ่มจากการตั้งเจตนาที่ชัดเจนและสอดคล้องกับความเป็นจริงภายในตัวเรา เมื่อเรามีเจตนาที่มั่นคง พลังงานในจักรวาลจะช่วยดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต การตั้งเจตนาช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจน และทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย การทำงานกับพลังของจิตใต้สำนึก หมายถึง การฝึกฝนให้ความคิดและความรู้สึกของเรา เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก การควบคุมจิต และการมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโต การตั้งเจตนาอย่างมีสติ จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากการถูกจำกัด จากความคิดเห็นจากภายนอก และทำให้เราเป็นผู้สร้างชีวิตที่มีพลัง และมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง เมื่อเรามุ่งมั่นทำสิ่งที่สอดคล้องกับเจตนาของเรา เราจะสามารถดึงดูดโอกาสและผลลัพธ์ที่ต้องการในชีวิตได้อย่างแท้จริง ห้า การให้คุณค่ากับกระบวนการส่วนตัว การให้คุณค่ากับการพัฒนาตัวเองจากภายในหมายถึง การทำสิ่งที่มีความหมายและเป็นจริงสำหรับตัวเราเอง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับจากคนอื่น สิ่งสำคัญคือการพึงพอใจในสิ่งที่เราทำ ซึ่งจะสร้างพลังงานในตัวเราและทำให้เติบโตอย่างแท้จริง เมื่อเราเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับความเชื่อและความจริงภายในตัวเอง เราจะทำงานอย่างมีความสุขและไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย การไม่พึ่งพาความยอมรับจากผู้อื่น ช่วยให้เดินตามเส้นทางที่มีความหมายสำหรับตัวเราเอง โดยไม่ถูกจำกัดจากมาตรฐานภายนอกหรือความคาดหวังจากคนอื่น การทำสิ่งที่มีความหมาย ช่วยให้รู้สึกพอใจและสร้างพลังงานที่ดีในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต เราจะสามารถมุ่งมั่นต่อต่อกระบวนการของเรา และเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำได้โดยไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะได้รับการยอมรับจากภายนอกหรือไม่ก็ตาม ความสำเร็จที่แท้จริง เริ่มจากการพัฒนาตัวเองภายใน เมื่อเราเห็นคุณค่าของการพัฒนาตัวเองจากภายใน ความสำเร็จก็จะมาหาอย่างอัตโนมัติ การให้คุณค่ากับมันจะช่วยให้เราเติบโตและเรียนรู้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งพาผลลัพธ์จากการยอมรับของผู้อื่น ฉะนั้นค่ะ อย่ากลัวคำวิจารณ์หรือความเกลียดชังจากคนอื่น เพราะมันคือเครื่องยืนยันว่าเรากำลังก้าวไปในทิศทางที่แตกต่าง และจริงใจต่อตัวเอง การเติบโตที่แท้จริงเริ่มจากการยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อ และเดินตามเส้นทางของตัวเอง โดยไม่หวั่นไหวกับเสียงจากภายนอก จงใช้มันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเอง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ขอบคุณค่ะ